ครับ เดี๋ยวใครที่เตรียมจะมาผูกข้อไม้ข้อมือให้นาคนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วก็เข้ามาเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใด ที่ข้าพเจ้า ได้เคยล่วงเกิน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ตั้งใจก็ดี และที่ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อ เข้าสู่ ใต้ร่ม กาสาวพัสตร์ มะปฏิโภโหตุ มะปฏิโยโหตุ
กราบบายสีสามครั้ง กราบลงที่บายสีสามครั้ง เนื่องด้วยเราอัญเชิญเทพเทวดาฟ้าดินมา ตอนนี้ถึงพิธีเสร็จพิธีแล้ว เราก็ต้องส่งท่านกลับไป ตามแดนสวรรค์ เสร็จแล้วหันไปกราบแม่สามครั้ง แม่เอาพ่อก่อนได้พ่อก่อนกราบสามครั้ง หันไปกราบแม่สามครั้ง หันไปกราบคุณย่าอีกสามครั้ง เดี๋ยวสายสิญจน์ให้คุณพ่อผูกเป็นคนแรกนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณย่าแล้วก็เรียงกันมานะครับใครอยากเข้ามาผูก เข้ามาเลยครับ ให้คุณพ่อผูกเป็นคนแรกนะครับ มงคลใดไหนจะเท่ามงคลที่พ่อกับแม่ให้นะครับไม่มีสิ่งใดในโลกแล้ว ที่จะมีค่าและศักดิ์สิทธิ์มากกว่าความรักความเมตตาจากบิดามารดา วันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่า ทุกคนมีความสุขปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เราทุกคนมาร่วมงานกันก็เพื่อสร้างกุศลผลบุญนะครับ วันนี้ นาคพจนาถ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขา เป็นผู้ที่สมควรอย่างยิ่งที่จะก้าว เข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์คุณย่าเชิญเข้ามาครับคุณย่า ย่าเชิญเข้ามาเลยครับ คุณย่าให้พรอะไรกับหลานนิดนึง พจนาถรับพรจากคุณย่าครับ วันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณย่า รู้สึกดีใจมากที่สุด อาจจะมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นได้ ถามว่าคุณย่าอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อเห็นลูก หลานได้บวช ใช่ครับ ส่วนใหญ่ทุกที่ครับมักจะดีใจกว่าพ่อกับแม่ซะอีกนะครับ คิดซะว่าถ้าไม่มีคุณย่าก็ไม่มีเราในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ คนต่อไปครับคนต่อไปเข้ามาเลย วันนี้ยังดีใจแค่ครึ่งหนึ่งแต่พรุ่งนี้พอพจนาถบวชแล้วเชื่อเหลือเกินว่าดีใจเป็นสองเท่าเลยทีเดียว เพราะย่าได้เห็นสีผ้าเหลืองที่ห่อหุ้มกายของพ่อนาค พ่อนาครับพร พรทั้งหลายทั้งปวงขอให้มาสู่ในตัวพ่อนาคและคืนกลับไปนะครับทุกท่าน ก็วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคณะเจ้าภาพนะครับที่ได้ให้โอกาสผมได้มาทำขวัญที่นี่จริงๆแล้วถือว่าเป็นระยะ ระยะทางที่ไกลพอสมควรนะครับเพราะไม่เคยเดินทางไปไหนไกลแบบนี้เลยนะครับ นี่ถือว่าไกลไกลพอสมควรครับแต่ก็ดีใจครับได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ดีใจมากครับ หากมีสิ่งที่ผิดพลาดไปบ้างครับโดยเฉพาะเสียงถ้าเสียงแหบแห้งไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะดนตรีด้วยครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ถือว่า รับได้ดีเลยพอสมควรนะครับอาจจะมี ผิดพลั้ง พลั้งผิดไปบ้างนะครับก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาไปทำขวัญนาค เราจะไปเจอคณะดนตรีที่ต่างๆสไตล์กันไปดังนั้นเป็นเรื่องธรรมดาครับที่การดำเนินอาจจะมีขลุกขลักกันไปบ้างนะครับก็ต้องขอ